สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ ในแต่ละวันเนี่ยผมเจอคำถามผ่านทางคอมเมนต์ใน YouTube แล้วก็ผ่านทาง Inbox ใน Facebook เยอะมากๆเลย มีคำถามหนึ่งที่ สำคัญมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับคำถามนั้นก็คือ พี่วีครับอยากจะรู้ว่า ตอนนี้ผมมีเงิน 1,000 บาทเนี่ยอยากจะลงทุนซื้อบอนสี จะทำยังไงดี จะซื้อตัวไหนดีโอ้เป็นคำถามที่คือคนที่ถามอย่างนี้ต้องมีความคิดที่พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้ก็เลยขอนำคำถามนี้นะครับ ขออนุญาตน้องคนนี้ด้วยนะฮะนำคำถามนี้มาตอบผ่านทาง YouTube นะครับว่าอยากจะลงทุนซื้อบอนสีด้วยเงิน 1,000 บาทเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะที่เรายังสามารถซื้อได้อยู่ณปัจจุบันนี้ปลายเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขนาดบอนจีนเข้ามาในบ้านเราเนี่ยวันละเป็นแสนๆต้น ยังไม่พอกับความต้องการของต้นบอนสีภายในประเทศเราเลยนะครับ กลุ่มบอนสีเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยแค่แสนหนึ่งตอนนี้ห้าแสนหกแสนแล้วก็ใกล้จะถึงล้านคนในในไวๆนี้แหละนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยผมจะรับ inbox ในข้อความที่ผู้คนตามหาบอนสีที่เขารักที่เขาชอบเนี่ยมากมายเหลือเกินนะฮะ เป็นกระแสทานแห่งความต้องการของมนุษย์ที่ต้องการบอนสีเยอะมากๆเลยนะฮะทำให้บอนสีราคาพุ่งไม่หยุด นะนะฮะคนที่เข้ามาเล่นบอนสีในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคาแพงจริงๆว่าราคาแพงแบบกระโดดเท่าตัวเลย ข้อที่หนึ่งเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยลงทุนในความรู้ครับผมลงทุนในความรู้ซื้อหนังสือดีๆมาอ่านสักเล่มนึงไปศึกษาหาความรู้ในกลุ่มบอนสีไปอ่านการเลี้ยงบอนสีดินที่ใช้เป็นยังไงใบก้ามปูกับดินดำไปดูลักษณะบอนสีนิสัยการชอบบอนสีอะไรต่างๆ ไปศึกษาหาความรู้ให้ได้แก่นแท้ของบอนสีก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราถึงจะก้าวข้ามต่อไป นักลงทุนหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น วอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าหลายๆคนเลยสอนเราเสมอว่า ความรู้เนี่ยการลงทุนในความรู้เนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเสมอ การลงทุนในความรู้เนี่ยจะให้ดอกผลที่ดีที่สุดเสมอ ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะได้ผลกำไรกลับคืนมา อยากให้ทุกท่านเอาเวลาเอาเงินที่มีเนี่ยไปหาความรู้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์นะฮะตลาดสินค้าโภคภัณฑ์พระเครื่อง แคคตัสนะครับอะไรต่างๆนานาที่เป็น market ที่เป็นตลาดให้เราก้าวเข้าไปเพื่อเก็งกำไรหรือลงทุนระยะยาวเนี่ยความรู้สำคัญที่สุดนะครับไปแยกแยะบอนสีก่อน อันนี้บอนสีตัวเทพตัวท็อปบอนป้ายบอนด่างบอนมือใหม่ลูกไม้อะไรเงี้ยพอเรามีความรู้เยอะขึ้นที่หลากหลายเนี่ยเราจะเข้าใจอ่าแล้วจะทำเงินกับตลาดนั้นได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีความรู้แล้วก็ไหลไปตามกระแสอย่างเดียวครับ ข้อที่สองนะครับหลังจากที่เรามีความรู้แล้วเราแยกความรู้ออกได้แล้วว่าอ๋ออันนี้เป็นบอนตัวเทพนะราคาแพงอันนี้บอนตัวกลางนะระดับพันแล้วก็บอนที่บ้านๆหน่อยก็จะมีราคาที่ขึ้นมาหน่อยทีนี้เราก็จะเริ่มหาบอน หาบอนที่เหมาะเจาะกับเงิน หนึ่งพัน บาทของเรานะครับ อาจจะเริ่มไปเสาะแสวงหาจากในหมู่บ้านเราก่อนว่า เอ้ย มีใครขายบอนที่แบบว่าแบบนี้ไหม พอเราเห็นบอนปั๊บเราจะรู้ว่า อ๋อ นี่บอนบ้านฮกหลง ฮกหลงเนี่ยถ้าขายในเน็ตเนี่ย สามร้อย ถ้าเราซื้อจากชาวบ้านตรงนี้ก็ ห้าสิบ บาท เราซื้อ ห้าสิบ บาท แล้วไปขาย สามร้อย หรือ สองร้อย เราก็ได้กำไร เห็นไหมฮะ ก็คือพอเรามีความรู้แล้วเราก็จะสามารถแยกแยะบอนแต่ละชนิดแต่ละอย่างออก แล้วก็เริ่มไปหาสินค้ามาขาย การหาสินค้าก็คือเริ่มจากในชุมชนหมู่บ้านเราก่อน ว่ามีอะไรบ้าง หรือตลาดต้นไม้แถวบ้าน ว่าเขาตั้งราคาเท่าไหร่ แล้วก็ไปดูในเน็ตว่าตั้งราคาเท่าไหร่ หาส่วนต่างราคาว่าแต่ละ ที่แต่ละเพจแต่ละสถานที่เนี่ยราคาของสินค้าบอนสีเนี่ยแตกต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็เอาจากตรงนี้มาขายตรงนี้ก็ได้กำไร ได้เงินใช้เลยแหละนะครับ จากความรู้ที่เรามี ข้อที่สามก็คือถ้าเราจะซื้อบอนไปเอฟบอนมาไปซื้อเพื่อจะมาขายต่อเนี่ยถ้าเป็นบอนกระแสบอนเทพเนี่ยเงิน หนึ่งพัน บาทไม่พอครับ เงิน หนึ่งพัน บาทณ ปัจจุบันเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่พอแน่นอน เราต้องไปเล่นบอนลูกไม้ครับ ลูกไม้คือบอนที่ไม่มีชื่อ ไปเล่นบอนลูกไม้ที่ใบกลมสีชมพูสีแดงอ่าที่ยังราคายังไม่แรงมากนะครับ ไปเล่นบอนลูกไม้แล้วก็ไปซื้อมา แล้วก็เลี้ยงสักหน่อยหนึ่ง พอใบโตใบใหญ่ก็ขายแพงขึ้นอ่า ลูกไม้ใบกลมสีชมพูสีแดง สีเหลืองจะขายดีครับ แล้วถ้าเราอยากจะเล่นบอนตามกระแสทำยังไง บอนกระแสก็จะมีชายชลมีนางไหม มีเศรษฐีพันล้านมีอะไรต่างๆ คือบอนกระแสที่คนออกตามหากัน อย่างนั้นเราต้องมีเงินหน่อยนะครับ ถ้าจะเล่นชายชลก็เป็นชายชลที่ไม่ป้ายหรือป้ายหลุดไป หรือลุ้นป้ายอย่างเงี้ย แล้วเอามาลุ้นเอา แล้วก็พอครบหกเดือนก็ผ่า ลูกหลานเนี่ยอาจจะป้ายสีแดงก็ได้นะครับ หรือนางไหม นางไหมต้นเล็กๆอ่ะ ต้นเล็กๆก็น่าลงทุนเหมือนกันนะครับ ก็กระแสก็มาแรงเหมือนกัน มีคนออกตามหา ถ้าเราไปซื้อในหมู่บ้านเราสักหนึ่งร้อยแล้วไปขายในเน็ตเนี่ยสักสามร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ก็คือได้กำไรแล้วส่วนต่างราคาเห็นไหมครับว่านางไหมหรือบอนกระแสพวกนี้เราสามารถทำกำไรได้อยู่ แต่สำคัญคือต้องมีความรู้หน่อย ต้องมีความรู้หน่อยครับ บอนนอกกระแสก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะ บอนนอกกระแสแบบมาไม่มาไม่แบบหวือหวามากๆนะครับ บอนที่ราคาที่แบบว่าบอนโบราณเก่าๆอ่ะที่คนออกตามหากันอ่ะ อย่างเช่น อะไรเอ่ยปีกกินนารีอย่างเงี้ยผมว่าก็ยังราคาไม่ถึงพันนะ ถ้าเราซื้อได้ถูกขายได้แพงก็โอเคอยู่ ส่วนถ้าถามผมว่าบอนตัวไหนขายดีที่สุดอ่า เราถ้าเราอยากรู้ว่าบอนตัวไหนขายดีนะให้เราเข้าไปในกลุ่มบอนสีแล้วเวลาคนโพสเนี่ยเขาจะแย่งกันแย่งกันโพสเลย ส่วนมากเนี่ยจะเป็นบอนตัวเทพแล้วก็ตัวท็อปนะครับบอนตัวเทพตัวท็อปเนี่ยคนจะแย่งกันซื้อมากๆ ยกตัวอย่างเช่นเมืองเกาะเกร็ดเทพอักษราศิลาหุ้มทองอย่างเงี้ยคนก็จะโอ้โหแย่งกันเยอะมากๆจนไม่หวาดไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีเสนอราคาแล้วให้ใช้ความต้องการของเราเนี่ยไปแข่งขันราคากัน คือเขาไม่ค่อยบอกราคาแล้วให้แข่งเลยใครอยากได้เหมือนประมูลอ่ะแข่งและเสนอราคานะจนได้ราคาที่เขาพอใจเขาถึงขายให้ เป็นการตลาดรูปแบบหนึ่งที่เล่นกับความรู้สึกของผู้บริโภคนะฮะคือถ้าเราอยากได้เราก็สู้กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นราคาที่แท้จริงที่เขาสู้กันว่าถึงระดับไหน วันนั้นผมไปเจอตัวขุมทองที่เขาไอเสนอราคากันนะ ห้าพัน บาทเกือบ ห้าพัน บาทเลยนะราคาโหดมาก <laughs> นะฮะเออคือใช้อารมณ์ความรู้สึกมนุษย์เนี่ยมามาเล่นกันแล้วก็เอาเอาราคาเข้าสู้ผมว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันจะจะเห็นราคาที่แท้จริง กับความต้องการที่มันแมทที่มันแมทกันพอดีครับสามจะเป็นบอนที่ชื่อเพราะๆหน่อยอ่ะคนก็ออกตามหาเฉพาะเหมือนกันอย่างเช่นชินบัญชรอย่างเงี้ย เงินแสนอย่างเงี้ยคนก็ออกตามหาเหมือนกันนะฮะเป็นบอนที่ชื่อเพราะๆคนก็อยากสะสมสี่ก็คือบอนเปิดๆหน่อยบอน art art เปิดๆหน่อยแบบนี้ก็ขายดีนะครับก็เห็นผู้ผู้คนต้องการอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือบอนป้ายบอนป้ายคือบอนที่ชายชนนั่นแหละคือมันจะเป็นใบทั้งหมดแล้วโดนเอาสีมาป้ายเป็นแถบๆเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าบอนป้ายนะครับบอนป้ายก็ขายดีนะสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้ทุกท่านเลือกบอนที่เราชอบแล้วก็อยู่กับบอนที่เราชอบแล้วมีความสุขถึงขายไม่ได้แล้วก็อยู่กับต้นไม้ที่เรารักแล้วก็มีความสุขอ่าอย่างนั้นดีกว่านะครับแต่ถ้าคิดหวังผลกำไรเนี่ยก็ลองใช้วิธีนี้ดูว่าจะได้ผลไหมเพราะว่าผมเห็นหลายท่านเนี่ยใช้ได้ผลอยู่คืออย่างเช่นไปซื้อดารานพรัตน์จากสวนเนี้ยเขาขายให้ ห้าพัน เลี้ยงสักหน่อยนึงพอเริ่มโตหน่อยก็ไปเวลามีคนตามหาดารานพรัตน์แล้วก็ไปโพสต์ หมื่นสองพัน เนี่ยคนก็ซื้อก็ได้ไปก็ได้กำไรจากส่วนต่างราคาซื้อมา ห้าพัน ขาย หมื่นสองพัน ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดพัน เลยนะกำไรเห็นไหมฮะคือมันอยู่ที่มันไม่มันไม่ได้อยู่ที่เงินในกระเป๋ามันอยู่ที่ไอเดียอยู่ที่ไอเดียในการหาเงินมากกว่านะครับถ้าเรามีความคิดที่ถูกต้องเนี่ยวิธีการมันจะตามมาเองแบบอัตโนมัติผมว่าทุกท่านเนี่ยมีความสามารถในการหาเงินเก่งอยู่แล้วอ่านะครับลอง อ่าสิทธิในการเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยอยู่ในมือทุกท่านท่านสามารถที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ใช้วิจารณญาณวิจารณญาณในการเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วก็ไต่ตองดูนะครับตอนนี้กระแส บอนสีมาเยอะมากๆเลยนะครับเป็นช่วงที่กอบโกยโจรอาชญากรรมต่างๆก็เข้ามาเยอะไม่มีใครช่วยเราได้เลยนอกจากความรู้ที่เรามีจะเป็นเกราะปกป้องคุ้มครองให้เราอยู่รอดปลอดภัยในทุกตลาดที่เราก้าวเข้าไปเพื่อจะลงทุนหรือเล่นเก็งกำไรระยะสั้นหรือลงทุนก็ได้นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ